<laughs> ว่าแล้วยกหัวเงกๆ
จ้าเอ๋
อะบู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 
จ้าเอ๋
เอาเลยครับผมก็เจ็ดโหลนะครับสวนสัตว์สวัสดีคนไทยที่ไปซื้อลำไยนอกโลกทุกคนด้วยนะครับผมในวันนี้นะครับผมก็กราบสวัสดี
สวัสดีค่ะ
เอ้าพี่เสือมาแล้วเหรอครับเนี่ย
อุ๊ย ใช่ค่ะ พี่เสือมาแล้ว
โอ้โห
เป็นตัวแทนของพี่เสือ
เสื้อ
เป็นตัวแทนของพี่เสือ
เสื้อ โอเคครับในวันนี้นะครับพวกเรามาพร้อมกันสองคนและก็ไม่ใช่คลิปแกล้งด้วยในวันนี้เราจะมาทำอะไรกันที่รัก
มาทำคลิป
คิดถึงลูกนั่นเองนะครับผม
โทรหาลูก
<laughs> คือผมคิดถึงลูกนะครับผม
โทรหาลูก
แล้วก็จะโทรหาลูกกันด้วย
โทรหาลูก
โอเคครับทุกคนครับก็ในวันนี้นะครับผมจะมาทำคลิปโทรหาลูกนะครับก่อนจะไปโทรหาลูกเดี๋ยวอัปเดตน้องเฟด้าให้ฟังว่าน้องเฟด้าเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงบ้างและเรานะครับก็จะมาเล่าถึงเหตุผลว่าทำไมนะครับถึงต้องเอาลูกไปอยู่ที่ต่างจังหวัดทำไมไม่เอามาเลี้ยงอยู่บ้านนี้นะครับเดี๋ยวเราจะบอกเหตุผลกันในคลิปนี้แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์ให้ผมคนละหนึ่งไลค์ด้วยและในช่วงนี้นะครับผมมันก็ไม่ค่อยแจ้งเตือนเท่าไหร่อย่าลืมฝากกดยกเลิกติดตามแล้วกดติดตามใหม่ให้ผมด้วยนะครับใครที่กดติดตามอยู่แล้วกดยกเลิกติดตามแล้วกดติดตามใหม่ให้หน่อยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเลิกกระดิ่งไปทั้งหมดให้กันหน่อยนะครับผมถ้ารักกันฝากทำให้กันด้วยโอเคครับทุกคนครับเริ่มต้นมาเราจากจะอัปเดตน้องเฟรด้ากันก่อนเลยน้องเฟรด้าเนี่ยตอนนี้ก็สุขภาพร่างกายก็แข็งแรงดีสิบเดือนแล้วนะครับผมโทรหาน้องเฟรด้าทุกวันเลยแต่ในวันนี้นะครับจะโทรหาแล้วก็ให้คนดูได้ดูด้วยนะครับผมโอเคครับก็อัปเดตเพียงเท่านี้เพราะว่าไม่น่าจะมีอะไรเยอะเพราะว่าน้องเฟรด้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีร่าเริงปกติแต่นะครับผมเราจะมาบอกเหตุผลนะครับว่าทำไมเราถึงย้ายน้องเฟรด้าไปอยู่ที่ต่างจังหวัดเรายังพูดไม่ชัดเจนในคลิปก่อนๆหน้านี้มันมีหลายเหตุผลมากเหตุผลแรกเลยนะครับคือไม่มีใครมาหาน้องเฟด้าเลยไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นพ่อเป็นแม่อะไรคือที่บ้านนี้จะมีเพียงแค่ผมพิกกี้แล้วก็แม่สามคนที่เจอน้องเฟด้านะครับน้องเฟด้าจะไม่ได้เจอใครเลยเพราะผมกลัวโควิดผมไม่ให้ใครมาหาเลยผมปิดกั้นหมดเลยเพราะว่าผมกลัวโควิดนะครับผมผมก็เลยย้ายน้องเฟด้าไปอยู่ที่จังหวัดนครพนมจังหวัดนครพนมเนี่ยเป็นต่างจังหวัดในจังหวัดนั้นเป็นชุมชนเล็กๆซึ่งไม่มีโควิดเอาง่ายๆทุกที่เนี่ยมันก็มีโควิดหมดแต่ตรงนู้นปลอดภัยกว่าตรงนี้นั่นเองในครอบครัวหัวฟ้าเนี่ยถึงแม้ว่าผมจะ
ใช่แล้ว กดติดตามใหม่ Wow. ใช่ค่ะ ใช่
save ตัวเองโดยการที่ไม่ออกไปไหนเลยทำงานอยู่แต่ที่บ้านเนี่ยมันก็ยังเสี่ยงอยู่ดีเพราะว่าในครอบครัวหัวฟ้าทุกคนเนี่ยมีช่องกันหมดเขาก็ต้องออกไปถ่ายงานออกไปข้างนอกของเขาพอเขามาเจอผมเนี่ยหรือเขามาทำงานกับผมปุ๊บยังไงน้องเฟด้าก็เสี่ยงใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะมาห้ามไม่ให้ทุกคนออกไปไหนเลยเพื่อลูกเราคนเดียวมันก็ไม่ได้ถ้าน้องเฟด้าอยู่ผมก็ทำงานไม่ได้ถึงทำได้เราก็ทำคลิปได้ไม่เต็มที่นะครับถามว่าผมอยากเลี้ยงอยากอยู่กับน้องเฟด้าไหมอยากอยู่นะครับแต่ปัจจัยหลักเลยหนึ่งเลยคือโควิดนะครับสองเลยก็คือถ้าเราไม่โลกสวยการที่จะเลี้ยงดูลูกได้การที่จะเลี้ยงดูคนคนหนึ่งได้ก็ต้องใช้ตังค์ถูกไหมฮะจริงๆคนบางคนไม่มีตังค์ก็เลี้ยงดูลูกได้แต่ผมมีโอกาสอยากจะหาตังค์ให้เยอะๆที่สุดเพื่อเลี้ยงดูลูกให้ได้ดีที่สุดนั่นเองนะครับผมนั่นแหละครับถ้าพูดว่าไม่โลกสวยก็คือหนึ่งเลยคือผมกลัวโควิดสองผมอยากหาตังค์นั่นเองอยากหาตังค์ก็ไม่ได้หาตังค์มาเพื่ออะไรครับเพื่อเลี้ยงครอบครัวเราเนี่ยแหละน้องเฟด้าอยู่นู่นก็สบายดีครับชอบอยู่คนเยอะเพื่อนเล่นเยอะ
ใช่ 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 ตอน ตอนนี้ไม่กลัวใครแล้วแต่ก่อนนี้ใครเข้าบ้านมาร้องแบบอืม
อืม ดีน้องเฟด้าเป็นคนกล้าแสดงออกขึ้นเยอะมากอาจจะเป็นตามวัยด้วยร่าเริงกว่าอยู่ที่นี่
ใช่
อยู่ที่นี่ก็ออกมาข้างนอกนอนข้างนอกนอนแต่อยู่นู่นเนี่ยได้เล่นได้ทำนู่นทำนี่ได้มีเพื่อนเล่นเยอะแยะร่าเริงดีมากผมรู้สึกว่าลูกอยู่ตรงนู้นเนี่ยดีกว่าอยู่ตรงนี้ผมเนี่ยอยากอยู่กับลูกก็จริงแต่ผมมาเลี้ยงดูลูกได้น้อยใช่ผมทำงานใช่ไหมบางที
ใช่
cast เกมเสียงดังโหวกเวกโวยวายลูกตื่นถึงแม้ว่าอยู่ด้วยกันผมก็เลี้ยงดูได้ไม่เต็มที่เพราะฉะนั้นเอาไปอยู่ในที่ที่เขาสบายที่สุดดีกว่านะครับนั่นคือเหตุผลที่ผมเอาลูกไปอยู่นู่นเดี๋ยวผมจะถามถึงความรู้สึกของแม็กกี้แล้วกันว่าตอนที่ลูกไปอยู่นู่นเนี่ยแกรู้สึกไงเสียใจไหมตอนที่ไม่มีลูกอยู่ด้วยเนี่ย
ไปส่งครั้งแรกก็กลับมาก็ร้องไห้ไงแบบเหมือนแบบเคยลงมาแล้วเจอหน้าตลอดเนี้ยตอนเนี้ยไม่มีแล้ว
พี่กี้แปลกอย่างหนึ่งคือตอนแรกครับคิดว่าพี่กี้เฉยๆไปส่งถึงไอ้นี่เลยถึงนครพนมเสร็จอยู่ด้วยกันเป็นเกือบเดือนเลยนะพอถึงบ้านปุ๊บเก็บของกันพี่กี้อยู่บนห้องผมมาเก็บของอยู่ข้างล่างเดินขึ้นห้องไปผมคิดว่าพี่กี้โกรธผมร้องไห้อยู่ร้องไห้หนักแบบร้องไห้หนักมากผมก็เลยเฮ้ยชิบหายแล้วกูทำอะไรผิดมาวะเนี่ยเขาไปพูดอะไรไม่ดีหรือเปล่าวะอ๋อสุดท้ายพี่กี้คิดถึงลูกร้องไห้โอ้โห เสียใจนะ ถ้าถามผมว่าผมรู้สึกไงตอนไม่มีลูกอยู่ผมรู้สึกแบบใจจะขาดนะครับผมแบบเฮ้ยมัน คือถ้าพูดแบบภาษามากๆเลยคือแบบเฮ้ยเอ้ยแบบแม่งโคตรคิดถึงว่ะอะไรอย่างเงี้ยแบบ มันอยู่แบบอยู่ไม่ได้กระวนกระวายเลยแรกๆอ่ะแล้ววันที่ผมจะจากลูกผมเป็นคนร้องไห้ยากมากทุกคนผมเป็นคนเสียใจเลยร้องไห้กับเรื่องอะไรยากมากผมร้องไห้ครับผมร้องไห้กับลูกเลยผมแบบลูกเดินเข้ามากอดแล้วผมแบบไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้องแบบไม่อยากร้องไม่อยากร้องไห้คนเยอะอะไรเงี้ยแต่ไม่ไหวแบบเชื่อมันมันมันแบบมันกั้นไม่อยู่จริงๆผมอยากจะบอกทุกคนเลยว่าผมเพิ่งรู้จักคำว่ารักรักจริงๆอ่ะจริงก็คือรักลูกถามว่าผมกับพี่กี้อยู่ด้วยกันรักกันไหมรักครับแต่ว่าพอเจอลูกอ่ะคือมากแบบมันคือรักแบบรักที่แท้จริงอ่ะถ้ามีลูกก็คุณจะรู้เลยว่าว่ามันคือรักจริงๆเลยเว้ย
ไม่มีลูกไม่รู้หรอกอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
คนที่เขาพูดอย่างเงี้ย
ผมกับพี่กี้อย่างเงี้ยบางทีแบบเอ๊ะที่ผมทำดีกับพี่กี้ที่แบบอันนี้มันคือรักเหรอบางทีเราเรารักแต่เรายังสงสัยเรายังเรายังถามตัวเองอยู่แต่คือกับลูกเนี่ยคือมันคือรักอะคือเราจะเข้าใจคำว่ารักมันเป็นยังไงนะครับผมใครที่มีลูกน่าจะเข้าใจคำพูดของผมเมื่อวานผมคุยกับลูกผมก็ร้องไห้ผมร้องไห้ทุกครั้งที่ผมคุยกับลูกเลยนะเออแบบคิดคิดถึงลูกมากนะครับผมก็นะในวันนี้ผมจะพยายามไม่ร้องแล้วกันก็มาเดี๋ยวเรามาดูคลิปของน้องเฟด้ากันดีกว่าว่าน้องเฟด้าเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับผมให้ดูรูปกันก่อนนะครับผมขอมาดูรูปกันดีกว่านี่แม็กกี้ครับผมคุยกับน้องเฟด้านะครับอ๋อ อ๋อหน้าโคตรเหมือนผมอะ <laughs> หน้าเหมือนผมจังวะทุกคน เนาะ อ่ะอ่ะ <laughs>
เอ๊ะ
อันนี้คือพี่กี้หยอกน้องเฟด้าถ้าไม่หยอกก็คือไม่หันมานะ มาเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูคลิปนะครับผม หมูเหรอ
อยู่ที่บ้านจะหนาวหนาวร้อนร้อนๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ตอนเช้าหนาวมากอันนี้หัดเดินนะครับหัดเดิน อ๋อ ต้องมีล้มลุกคลุกคลานกันบ้าง ชุดงาม <laughs> อะไรเนี่ยทำไมตัวตันจังวะ นี่ลูกผมเดินได้นี่เป็นไง
เดินเลยเดินเลย
เดินเดินต้องมีล้มกันบ้างแหละดูทรงอ่ะ
สวยเดิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออเก่งเก่งมากเลยคนสวยเก่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ว้ายร้องเหรอลูก
อ่าร้องเลย <laughs> แต่แต่ว่าผมเป็นคนที่เวลาลูกล้มแล้วลูกร้องอ่ะผมเป็นคนไม่สนใจนะไม่ใช่ว่าไม่ห่วงห่วงคือเรามองแหละคือแบบผมลูกล้มปุ๊บผมก็จะมองแต่ว่าถ้าไม่ได้เป็นแผลหรือเป็นอะไรหนักผมก็จะปล่อยนะครับผมแบบล้มก็คือล้มถ้าโอเมื่อไหร่คือลูกจะอยากให้เราโอตลอดเวลาลูกเจ็บอะไรเงี้ยเขาจะแบบโอรอร้องตลอดแต่ถ้าแบบล้มแล้วอื้อเราไม่สนใจสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเขาก็หายเขาหายเองนะครับผมแต่ว่าถ้าล้มแรงล้มอะไรก็ต้องดูนะครับผมแต่ว่าผมเป็นคนเวลาลูกล้มลูกอะไรเงี้ยผมไม่ค่อยสนใจแต่ตามองนะครับผมก็คือไม่เคยร้องนานนาทีนะก็เออเออ แล้วก็มันก็ลืมแล้วก็ทำอย่างอื่นต่อนะครับเกิบใหม่รองเท้าเหรอ
ได้รองเท้าใหม่
คุยกับใครเนี่ย <laughs> ได้ของเล่นหน่อย เฮ้ย สุภาพบุรุษจุฑาเทพ นี่เฮ้ยเดินในบ้าน
เดินมาลูก
ใส่รองเท้าด้วย อุ้ย
เดินมาแล้วเดินมา เดินมาคนเก่งมาแล้ว หายายมาลูก มาเร็ว
โอ้ยเดินเฉยว้าลูกผมของจริงนี่
มานี่มา
จะขึ้นบันไดโชว์อ่ะ
ได้เอ๋ มาเร็ว
อ่ะเดี๋ยวหาเรื่องล้มนี่อะไรเนี่ย
ว้าย
กินกินแม่งแดกแดก <laughs>
ไอ้
แอบอ๋อจะเอ๋จะแอบจะดึงจะเอ๋ <laughs> ว่าแล้วยกหัวแงกๆอ่ะโอเคครับทุกคนครับผมทนไม่ไหวแล้วเดี๋ยวเราจะโทรหาน้องเฟด้ากันนะครับทุกคนครับนะใครดูมาถึงตอนนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ผมคนละหนึ่งไลค์ด้วยเดี๋ยวเราจะโทรหาน้องเฟด้ากันว่าน้องเฟด้าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมไปโทรหากันเลยดีกว่าอาจารย์เอ๋คนช่วย
เฟด้าค่ะ จ้าเอ๋
อะบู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 
จ้าเอ๋
虜になってしまえばきっとこの夏。
ถ้าเขาร้องเพลงลูกจะหันมามองไหม
หันมามองแบบนี้
ทำไมเธอสวยมันดังฟ้าใจฉันมันละลายแค่อยากมีเธออยู่ข้างกายดึงมากอดไว้อยากอยู่กับเธอในทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์และอยู่ด้วยกันชั่วนิรันดร์รักเธอที่สุดเลยอ้าวอ้าว
เห็นไหมนะ ร้องเฉย
เฮ้ยลูกร้องได้ยังไงแล้วพ่อเราไม่พอหรอ เพลงนี้พ่อก็แต่งให้เรานะเฟด้าเราได้สองเพลงเลยนะ
มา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  เป็นไรอ่ะลูก
ลูกพ่อเองลูก
โอเคนะ
หรอไม่ต้องมาหลอเลยเฟด้าอยากมีน้องไหมลูก
ไหนโชว์ฟันหน่อยลูกเออ
เนี่ยผมนี่ บ่อน้ำตาตื้นเนาะเป็นโรคอะไรเนี่ย <laughs> บ่อน้ำตาตื้นจริงเลย
บายบาย บายบายยกบายบายก่อนไหน ยกมือบายบายก่อน
นี่ไงยกมือมาแล้ว
ชอบ
เออชอบแดกแม่ง <laughs> โอเคนะลูกเข้าไปก่อนนะลูกบ๊ายบายครับ
อ่ะโอมอีกแล้ว บายบาย
บาย
ยกมืออย่างนี้ลูกบายบายยกมืออย่างนี้บายบายก่อนแล้ว
บ๊ายบาย บ๊ายบา
บายบา
ยเอ
ยเออ
อ โอเคครับทุกคนครับในคลิปนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตรีบปิดคลิปนิดนึงแล้วก็ผมจะไปโทรหาลูกต่อนะครับผมผมเป็นคนที่แบบไม่อยากไอ้นี่ออกคลิปเดี๋ยวร้องไห้อีกนะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยผมจะรีบกลับไปหาน้องเฟด้าให้ไวที่สุดผมใกล้เคลียร์งานเสร็จแล้วมีตังค์แล้วเออมีตังค์แล้วง่ายๆทำงานมีตังค์แล้วเอาตังค์ไปให้ลูกได้แล้วเอาเป็นว่านะครับหากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์หน่อยนะครับกดไลค์กันหน่อยนะดูมาถึงตอนนี้ทั้งทีนะกดไลค์ให้กันแล้วก็กดติดตามให้กันนะครับผมรักกันหน่อยนะครับทุกคนครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คลิปนี้แบบมาแบบกับลูกคลิปหน้าผมมาแกล้งแน่นอน